สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีนะฮะ ผมเองเล่น Genshin Impact มานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้น เนื่องจากผมมาเล่นเกมเนี้ย purely เลยเพื่อที่จะเอา trophy บนระบบของ PlayStation นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มันมีทั้ง PS4 และ PS5 แหละ ผมเล่นมานานมากๆแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ก็มีแวะเวียนกลับมาบ้างเลิกไปบ้างเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะมารู้ว่ามันโดนฟ้องไป ด้วยมูลค่าถึง 20 ล้านเหรียญเมื่อไม่กี่วันมาก่อนนี้นะฮะ <laughs> ซึ่งผมเองก็เห็นว่ามี Content Creator หลายๆ คนได้ cover up เรื่องนี้ไปกันหมดแล้วนะครับ พูดถึงว่ามันมีประเด็นอะไร แล้วก็มีการดำเนินเรื่องอะไรกันยังไง แล้วจบลงด้วยยังไงนะครับ แต่ว่าผมเองมาค้นพบว่าในส่วนของข้อพิพาทแล้วข้อกล่าวหา ที่ได้ถูกเปิดเผยในสาธารณะแล้วเนี่ย พอมาไล่อ่านแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตลกมาก ๆ เลยนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกัน แล้วก็มา react กันด้วยนะฮะ ทีนี้ผมขออนุญาตปูพื้นเพสักนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ทราบว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ Genshin Impact ถูกฟ้องโดย FTC นะครับ ก็ย่อมาจาก Federal Trade Commission นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นเหมือนกับหน่วยงานปกป้องผู้บริโภคของอเมริกานั่นแหละ ทีนี้เนี่ยมันจะมี มาตรการหนึ่งที่เขาตั้งขึ้นมาก็คือ COPPA นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อปกป้องเหล่าผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ในการเข้าถึงแล้วก็ในการใช้จ่ายปกป้องอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ก็ฟังดูเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ข้อกล่าวหาที่เขาใช้ในชั้นศาลกัน แรกเริ่มที่หน้าแรกเลยนะครับ เขาไม่ได้ใช้ชื่อองค์กรในการฟ้องนะครับ ไม่ใช่ Federal Trade Commission นะครับ แต่เป็น United States of America นะฮะ United States of America ใช้ชื่อประเทศตัวเองในการฟ้องบริษัทจีนนะฮะ เอาจริงแล้วบริษัทจีนแม่งเป็นอะไรที่เป็น ขนมหวานสำหรับอเมริกามากเลยนะ คือแบบมึงเอ้ย TikTok เอ้ยหรือ Tencent หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แม่งอะไรที่ไม่ใช่ของชาติกูอ่ะ มึงเตรียมได้เลย ถ้ามึงทำผิดแม้แต่นิดเดียวนะ มึงโดนกูแน่ๆ อะไรประมาณนี้นะ ก็ ฟ้อง Cognosphere นะครับ เอาจริงๆ นี่เป็นชื่อของบริษัทแม่ที่ มันก็จะมี Holoverse Hon คือมันมีชื่อในของเอเชียและของ International อีกทีเนาะแต่เอาเป็นว่าผมไม่ลง detail แล้วกัน เอาเป็นว่าอันนี้คือ คนฟ้อง <laughs> กับคนถูกฟ้องนะครับ แม่งเอ้ย สุดจริงๆ เอาไม้กันหมา เอาชื่อประเทศตัวเองมาเป็นไม้กันหมา สุดยอดอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประเด็นข้อแรกนะฮะ figure แรกนะฮะ Screenshot of Genshin Impact Mascot Paimon นะครับ เขาพูดถึง การใช้ ใช้ไพมอนในการเป็นตัวแทน แล้วก็รูปลักษณ์ที่เหมาะกับการเข้าถึงเด็ก หรือว่า <laughs> อันเนี้ยต้องบอกตามตัวว่าในมุมของผู้ใหญ่อะมันดูไม่ออกมันไม่รู้หรอก เพราะงั้น ถ้าใครมี ลูกหลานที่เล่น Genshin หรือว่ามีเด็กๆเข้ามารับชมวิดีโอนี้นะฮะ ก็ บอกกันหน่อย ว่าเห็นไปมอนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าหนูอยากเล่นเกมนี้ไหม อะไรอย่างนี้นะฮะ บอกพี่ทีบอกลุงทีนะครับ ก็เป็นทั้ง2 figure เลยนะครับ อันแรกอันที่2นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ไปมอน บนไอคอนของเกม แล้วก็เป็น screenshot ที่ advertise เกมนะครับ บน App Store แล้วก็ e-store อะไร PC ว่ากันไปนะฮะ ถัดมานะครับก็คือ advertisement เหมือนกัน Q Force นะครับ ซึ่งเป็น Child Light Hero นะครับ โอ้บวย คนซ้ายสุดชงเหล้า คนกลางหลุด rate จนต้องรัก ส่วนคนขวาสุดเนี่ย เรียกได้ว่าผู้ก่อการร้ายก็ว่าได้นะแม่งเป็นเด็กระเบิด แต่ก็นั่นแหละนะครับ ก็เด็กๆหลายๆ คนก็เห็นรูปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากเล่นเกมนี้มากขึ้นหรือเปล่า ก็บอกกันได้นะครับ แต่อันนี้เขา หยิบยกขึ้นมาเพื่อเป็นประเด็นนะครับว่าเออเนี่ยมัน พยายาม advertise แล้วพุ่งเป้าไปที่เราเด็กๆ ด้วยตัวละครที่มัน เป็นเด็กๆ น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ figure ที่ 4 นะครับ playing hide and seek in Genshin Impact influencer video ก่อนอื่นเลย เล่นซ่อนหาเนี่ย เป็นอะไรที่ เอาจริงๆ ใน real life และในวิดีโอเกมก็เป็นอะไรที่นิยมนะ ผมเองโตขึ้นมาก็เล่นซ่อนหาเหมือนกันนะครับ ซึ่งปัจจุบัน Hide and Seek Mode เนี่ย ดังมากใน Roblox หรือว่าวิดีโอเกมอื่นๆนะฮะ อย่าง Call of Duty เองก็มี Prop Hunt อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็มีโหมดแบบนี้ใน Genshin Impact เหมือนกัน แต่ว่ามาในรูปแบบของอีเวนต์ซึ่ง เขาก็พูดถึงว่า Genshin Impact จ่ายเงินให้กับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เพื่อเล่นโหมดเกมเหล่านี้ ไม่รู้สิ ผมมีความรู้สึกว่าการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่ มีความเข้าถึงของเด็กๆเยอะ มันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาหมายปองอยู่แล้ว แต่ว่า Hide and Seek มันไม่รู้สิ มันน่าหยิบยกมาพูดถึงหรอวะผมว่ามันแปลกๆนะฮะ figure ที่ 5 นะครับ Daily Check In Reward for HoYoLab Social Network เรื่องนี้ มัน deep dive ลงไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงที่ Holoverse เนี่ยเขามีเว็บบอร์ด แล้วก็มีเรื่องของเว็บไซต์เป็นของตัวเองเนาะ มันก็จะมี Social Network ในนั้นด้วย ซึ่ง ก็จะมีกฎของผู้ใช้อยู่ใช่ไหม ก็จะมีเรื่องของ underage รวมไปถึงเรื่องของการโพสต์อะไรที่ข้อมูลส่วนตัวสุ่มเสี่ยงอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งพอมันอยู่นอกเหนือการป้องกัน หรือมาตรการที่เข้มงวดอย่าง Facebook หรือ X อะไรพวกนี้นะครับ ที่หน่วยงานภาครัฐของ อเมริกาไม่สามารถตรวจสอบได้ แล้วคิดว่ามันไม่มีมาตรฐานมากเพียงพอ มันก็จะถูกพุ่งเป้าและเพ่งเล็งอยู่แล้ว แต่จริงๆมันก็เคยมีประเด็นที่เกิดขึ้นใน Holoverse ที่ผมไปลองหาข้อมูลมาก็คือมันมีเรื่องของ เหล่า minor โพสอะไรที่มันบางทีมัน inappropriate ถามว่าจริงๆมันสามารถ ที่จะทำได้ไหม โพสได้ไหมก็ใช่ แต่ว่าบนโซเชียลมีเดียที่ไม่ได้มีการป้องกัน ที่ดี รวมไปถึงมีเหล่า minor มีเหล่า predator ที่ อาจจะแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มโซเชียลมีเดียอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็ เรื่องของการลงข้อมูลส่วนตัว ภาพส่วนตัวยังคงเป็นอะไรที่อันตรายครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามบนอินเทอร์เน็ตนะ figure ที่ 6 ไปมอนเมนู Open Loot Box or Wish คือกดเมนูแล้วเจอไปมอนเลย ไปมอนเลยเป็นจุดที่จะ เข้าถึงเด็กๆงั้นเหรอ กูไม่ได้อยากเจอมันเพราะกูกดเมนู กูกดเมนูเพื่อต้องใช้เมนู กูไม่ได้อยากเจอมัน โอเค โอเค บางทีกูอยากเจอมันเหมือนกัน แต่กูกดเมนูเพื่อที่จะใช้เมนู เข้าใจป่ะ figure ที่ 7 นะครับ เรื่องของหน้าต่าง pop-up ในการเติมเงินนะครับ ผมขอรวบข้อที่ 7 กับข้อที่ 8 เข้าด้วยกันนะฮะ เรื่องของการซื้อ gem ในการที่จะเอาไปใช้จ่าย ต่างๆนะครับ พูดกว้างๆอย่างนี้นิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Genshin หรือว่าผู้ปกครองต่างๆ ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้ เราจ่ายเงินจริง เข้าไปเป็น currency ภายในเกม แล้วพออยู่ในเกมเนี่ย เราก็เอา currency ในเกมนั้นๆเนี่ยไปซื้ออะไรต่างๆนะครับ ซื้อเป็นเสื้อ ซื้อเป็น ตัวสุ่มตัวละคร หรือเอาไปใช้จ่ายอะไรอื่นๆนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของความคลุมเครือเกิดขึ้น ในส่วนของข้อพิพาท7 และ 8 นี้นะครับ ก็คือ มันมีการเขียนที่ไม่เคลียร์ เพราะว่ามันใช้ อัตราเงินเป็นเงินในเกมนั่นเองนะครับ มันไม่มีเขียนบอกว่าหากผมต้องการจะสุ่ม 10 roll 1,600 gem ผมจะต้องใช้เงินเป็นเงินจริงๆ กี่บาทนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะไปเกี่ยวกับการซื้อ gem ภายในเกมนะครับ มันมีเรื่องของการคูณ 2 การเติมเงินครั้งแรก แล้วก็มีเรื่องของโปรโมชั่นเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะงั้นในส่วนของตรงเนี้ยมันจะเป็นต้องใช้สมอง ใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณนะฮะ สมมุติว่าผมเติมไป 100 เหรียญ ผมได้ 6,480 gem แล้วก็ได้โบนัสอีก 6,480 gem ผมจะมี 12,960 gem ซึ่ง ผมเอาไปหารอีก 160 จะได้เท่ากับ กิโล แล้วกิโลที่ว่าเอามาหารกันกับ 100 เหรียญของผมจะตกโลละกี่บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถเขียนได้ตรงๆภายใน pop-up ในวิดีโอเกมนะครับว่า สมมุติคุณจะเติม 160 gem จะเป็นเงินกี่บาท หรือว่าคุณจะเปิด 10 roll สุ่มตัวละคร 10 รอบ จะใช้เป็นเงินกี่บาท มันไม่สามารถเขียนได้ตรงนี้นะครับ มันเลยเป็นเรื่องคลุมเครือที่ไม่ชัดเจนต่อเราผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เลยเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยนั่นเอง figure ที่ 9 ถึง 12 เนี่ย ผมขอรวบยอดเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของการเพิ่ม rate แล้วก็เรื่องของการหลุด rate อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในหน้าต่างตอนกดสุ่มเนี่ย มันเขียนแค่ว่า probably increase นะครับ ซึ่งมันไม่มีตัวเลขบอกอย่างชัดเจนว่ามันจะได้ที่ roll ที่เท่าไหร่ หากคุณต้องการตัวละครตัวนี้นะฮะ หากคุณเล็งไว้แล้ว แล้วคุณกดสุ่มไปเนี่ย มันจะมีอัตราส่วนอยู่ที่เท่าไหร่ มันไม่ชัดเจนนะครับ จริงๆ ไอเรื่องความชัดเจนในการเขียนการบอกเนี่ย มันเกิดขึ้นในหลาย ๆ เกมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Overwatch หรือว่า League of Legends อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยโดนด่า เพราะว่ามันไปซ่อนอยู่ในปุ่มที่เขียนว่า detail นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะก่อนคุณจะจ่ายตังค์อ่ะคุณต้องอ่านเว้ย คุณต้องดูว่าคุณซื้ออะไรคุณได้อะไรเว้ย มันเป็นความ common sense อ่ะ แต่นั่นแหละเรื่องของการปกป้องเหล่าเด็ก ๆ นะครับ ที่อาจจะยังไม่ได้มีความคิดในส่วนตรงนี้นะครับ ก็มันจะต้องมีการเคลียร์ที่จะบอกว่าสุ่มไปกี่ roll โอกาสได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ถัดมาก็ยังอยู่ในส่วนของเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรหลุด rate แล้วก็ pity rate รวมไปถึงการันตีนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คลุมเครือไหมก็คลุมเครือในระดับหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกันกับ figure ที่ 14 ด้วยที่เอาจริงๆแล้วเขาก็หยิบเป็นตัวเลขขึ้นมาพูดถึงเลยในชั้นศาลนะครับ In reality, Holoverse offer consumer only 0.3% 3 in 1,000 chance of obtain the specific feature hero when they open loot box เขาพูดถึงว่ามีโอกาสแค่ 3 ใน 1,000 หรือว่า 1 ใน 333 จะมีโอกาสได้ฮีโร่ตัวละครหน้าตู้ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ความจริงนะฮะ เพราะสมมุติว่าคุณ roll ไป 90 ครั้ง คุณหลุด rate ก็หมายถึงว่าอย่างน้อยไออย่างมากสุดที่คุณจะใช้ในการ roll แล้วได้ตัวละครหน้าตู้ นั่นคือ 180 ครั้ง ไม่รู้สิ ผมไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์อะไรขนาดนั้นว่ะเวลาผมเปิดผมใช้ mindset อย่างนี้นะครับ ก็คือ เอาอ่ะมึงอยากได้ 5 ดาวอย่างน้อย 1 ตัว มึงต้องเปิด 90 รอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามันหลุด rate มึงต้องเปิดอีก 90 รอบเพื่อจะได้ตัวหน้าตู้นั่นคือ ความคิดของผมนะฮะ แต่ ไม่รู้สิ FTC เขาไปเอาที่ไหนมาอีกทีนะฮะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ มันอยู่ใน figure ที่ 13 นะฮะ เป็นเรื่องที่ ผมอยากเอาความเห็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวด้วย ก็คือเรื่องของการทำ advertisement ของเหล่า influencer นะครับ เอาจริงๆแล้วมันเป็นโมเดลที่ปัจจุบันเนี่ยทำกันเยอะมากนะครับ ก็คือ ค่ายเกม ไม่จ้างบริษัททำโฆษณา แต่ว่าไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์โดยตรงให้โฆษณาเกม เพราะว่ามันสามารถเข้าถึง audience หรือผู้รับผู้ฟังได้ตรง target กว่าการจ้าง คนทำโฆษณาแล้วก็ไปโฆษณาอีกทีนะครับ มันเป็นโมเดลที่สำเร็จผลจริงๆ แต่ไม่ใช่กับผม หลักๆแล้วก็คือเขาไปจ้าง SS ใน Super Wolf นะครับ คนนี้เป็น Content Creator เกี่ยวกับเกมที่ดังมากเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวไปเป็น Reactor นะครับ วันๆไม่ทำอะไรก็นั่งดูผลงานคนอื่น แล้วก็ React แล้วก็ทำมาเป็นผลงานตัวเอง ซึ่งปัจจุบันบางทีก็ไม่ React ด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นผลงานของกูแล้ว แล้วกูก็ได้เงินนะครับ ซึ่ง Audience ส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยเป็นเหล่า minor นะครับ ก็เป็นเด็กๆทั้งนั้น ซึ่งเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ เขาก็ทำการ advertise ให้กันกับ Genshin Impact เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าตลกมากๆ มาชมพร้อมๆกันฮะ อันนี้เธอกดไป 10 roll นะครับ อ่ะ 10 roll การันตี 4 ดาวแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันไม่ออกดาวทอง นั่นหมายถึง อาจจะออก 5 ดาว แต่ว่าไม่ได้หน้าตู้ ใช่ไหม ผมเหมือนจำได้ว่ามันสามารถออก 5 ดาวได้อยู่แม้ว่าจะเป็นสีม่วง แต่ว่ามันจะไม่ใช่ตัวหน้าตู้ ทีนี้ pull ที่ 1 pull ที่ 2 pull ที่ 3 pull ที่ 4 pull ที่ 5 มีตัวละคร4ดาวออกมาแล้ว ซึ่งเป็นโอเค ปกติ 4 10 roll ต้องมี 4 ดาวอย่างน้อย 1 ตัวละอ่ะ
I look away for 2 seconds and I pull Yanfei. She's one of the new characters. Let's see if we can get the other two.
Pull ที่ 6 นะ 7 8โอ้ได้ 4 ดาวอีกตัวนี้
<gasps> Noelle!
ถือว่าโอเคนะ โอเค
Wow, she's really cute.
Pull ที่ 9 pull ที่ 10 อ่ะ อันเนี้ยควรจะรู้สึกว่าเราต้องลุยกันต่ออะไรประมาณนี้ใช่ไหม ต้องกดกันต่อนะ เพื่อให้ได้ตัวหน้าตู้
I'm trying to get some
มันมี miracle เกิดขึ้นนะครับ มันมี miracle เกิดขึ้น <laughs> ปาฏิหาริย์ <laughs> roll ที่ 11 ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่นั้นด้วย
5 stars.
roll ที่ 12 อันนี้นะผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการ brief แล้วก็เรื่องของการจัดแจง ในส่วนของการทำโฆษณานะครับ ที่เอาจริงๆแล้วอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยควรจะต้อง บอกว่าเขาจะทำอะไรทำแบบไหน แล้วก็ส่งผลงานให้กันกับ ทางฝ่าย advertisement ดูก่อนด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเคยเห็นเมลมาแล้วว่าแบบ จ้างงานทำโฆษณาของ เกมสักเกมหนึ่งเนี่ยมันจะได้อยู่ที่กี่บาททำอะไรบ้าง พูดถึงอะไรบ้าง แล้วเขาก็มีสคริปต์มาให้เนาะ แต่รู้สึกว่าแม่นี่จะไม่อ่าน นะฮะ ซึ่ง ถ้าผมเป็นฝ่ายโฆษณาหรือว่าฝ่ายจ้างวานก็คงไม่ทำงานกับนางสมองหมูนี่อีกแล้วนะครับเพราะเอาจริงๆแล้วเมื่อช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเธอก็มีข้อประเด็นกันกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นเหมือนกันนะครับ ที่มีเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เรื่องของการขโมยผลงานคอนเทนต์อะไรก็ว่าไปนะฮะเอาเป็นว่า aside ไปแล้วกันเรื่องนี้นะฮะ ก็นั่นเป็นทั้งหมดที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับ จดหมายคดีความนี้ป่ะ ทั้งหมด 37 หน้านะครับ ก็นั่นแหละ มีเรื่องที่ มันก็เป็นเกี่ยวกับความปลอดภัย ที่ make sense บ้างนะครับ แต่ก็มีบางเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันแปลกๆเลยเหมือนกันนะฮะ ก็ เอาเป็นว่ามันจบลงไปแล้วนะครับ แต่ก็เป็น case study กันนะครับสำหรับค่ายหลายๆค่ายที่อาจจะยังไม่มีความปลอดภัย หรือว่ามีการรัดกุมมากเท่าไหร่ที่จะโดนเนี่ย United States of America โจมตีนะฮะ ก็ตลกดีเหมือนกัน แต่ก็ in conclusion นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ ผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆที่รับชมวิดีโอนี้นะฮะ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะ เท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ว่า เกมเหล่านี้เป็นเกมฟรีนะครับ free to play นะครับ ไม่จ่ายก็เล่นได้ ไม่จ่ายก็เล่นไหว แต่อาจจะเล่นยาก ซึ่งมันมีคน พิสูจน์เรื่องเหล่านั้นมาแล้วนะครับ มีคนที่ทำคอนเทนต์เล่น Genshin โดยที่ไม่ pull เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ได้แต่ตัวฟรี ได้แต่ตัวกิจกรรม แล้วเขาก็ยังเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้เล่นได้เท่ากับคนที่เติมแน่นอนว่าตัวละครมันจำกัดของมันจำกัดนะฮะ การไปทำ challenge อะไรต่างๆ อาจจะทำผลประกอบออกมาไม่ได้ดี แต่เล่นได้ไหม ยังคงการันตีอยู่ว่าสามารถเล่นเกมนี้ได้ โดยที่ไม่เสียเงินสักแดงเดียวนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ มันเป็นหน้าที่ของคุณจริงๆ ที่จะต้องควบคุมบุตรหลานของท่านในการเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ เป็นคอนเทนต์หรือแม้กระทั่งกับวิดีโอเกมนะครับ มันเป็นหน้าที่ของคุณ คุณจะมาอ้างนู่นนี่ไม่ได้ และยิ่งโดยเฉพาะเคสต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นอย่างการที่เด็กๆเข้าถึงข้อมูลบัตร credit card ของท่าน แล้วก็นำไปใช้จ่ายในเกม โดยที่ยังเป็น age of consent แบบ ยัง minor อยู่ ยังสมองไม่ได้พัฒนาจนถึง จุดสมบูรณ์ของมนุษย์ แล้วก็ไม่ได้มี ความคิดที่บรรลุนิติภาวะในการใช้จ่ายเงินเกิดขึ้นนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่คุณต้องควบคุมแล้วก็จัดการนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะโตแล้วหรือยังไม่โตนะครับ วิดีโอเกมเป็นงานอดิเรกเป็นสื่อบันเทิงนะครับ เป็น หนึ่งในสิ่งที่ สร้างออกมา เพื่อให้คุณสนุก เพื่อให้คุณ enjoy เพื่อให้คุณ ไม่ต้องมาพบเจอกับโลกแห่งความเป็นจริงนะฮะ เช่นเดียวกับหนังเพลง คุณสมควรที่จะต้องสนุกไปกับมัน ไม่ใช่มาทรมานกับมัน หรือว่ามาใช้จ่ายจนเกินตัวไปกับมัน มันเป็นเงินของคุณ ผมไม่มีสิทธิ์ไปเสือกนะครับ ว่าคุณจะใช้จ่ายกับเกมกับงานอดิเรกของคุณมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าตราบใดที่ มันยังไม่กระทบต่อชีวิตคุณ นั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ มันก็เป็นแค่วิดีโอเกมนะฮะ สนุกไปกับมันอย่างพอประมาณ เติมอย่างพอประมาณนะครับ แล้วก็เอาเท่าที่ ตัวเอง enjoy นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมสามารถพูดได้มากที่สุดนะฮะ ก็ไปว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมว่าเดี๋ยวยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ